หมาอพยพ น้ำสดครับ น้ำสด ชิชูกะนี่ใหม่ นมลงไปแล้ว เชียงแมงเชียงแมงเชียงแมง เสือน้อยเสือน้อย
เสือ ชี้
ไม่เห่าสิ เสือน้อย ชิชูกะแองแมงเลยชิชูกะแองแมง แองแมงชี้เก่งที่สุดเลยชี้ไม่เห่าด้วย
มารินทำอะไรอ่ะ มาม่าไปทำอะไร
โทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ โทรนี้ก็ได้เนี่ยมีคนั
น้ำสดคร บ
ไอ้ฝนเธอลดความแรงของพัดลมมาหน่อยดิ
น้ำสดมานี่แล้ว
ลดความแรงของแอร์หน่อยแอร์มันเย็น
เรากำลังอัดวิดีโออยู่ เห็นไหมนะ ไม่เหรอ นมนม น้ำใสครับ เอาไว้นี่ก็แองแมงน้องนิ่ม
ถูน้ำ
น้องนิ่ม น้องนิ่ม
ไม่เอาเสือ
น้องนิ่ม เสือไม่เห่าเสือไม่เห่า มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไอตัวไหนมันเกลียดฝนในตัวหน้าประตูอะ
ตัวนี้มันเกลียด
มันไม่ชอบไม่เคยลูบหัวมันเหรอ
เคยรูปได้
ชมมันหน่อยดิ
หมาโง่
เอ้าวิดามันบ่อยๆอ่ะ
น้ำสดน้ำสดน้ำสด
ชี้
โอ
แอะ
้
เสือลงมา
เสือลงมา
เสือไม่เอา
เสือน้อย
เสือลงมา
เสือน้อยลงมาเสือน้อยลงมา ชิซุกะแองแม็กเสือน้อยลงมาเลยเสือน้อยลงมา เสือน้อย
ลงมา
เสือลงมา
ตัว ทีนี้มันจะไม่ยอมลง
เสือมา ยูยี่ยูยี่ครับ หมาอพยพน้ำสดเป็นหมาอพยพใช่ไหมครับ นู่นนู่นนู่นใครมาแล้วใครมาแล้ว
อุ้ยระวัง
ไหนข้างหลังเอาเอามันไปข้างหลังได้ยัง